ฮักกี้วุกกี้เหรอก็มาดิครับโอ้โหตัวยังใหญ่ครับเนี่ยเฮ้ยมันตัวใหญ่ไปเปล่าสู้ไงดีเนี่ย เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้มาไปคลิปเกม Minecraft มาเลยนะครับและวันนี้ผมเรามี Data Pack จะมาเล่นกันนะครับก็อย่างแรกเลยฮะนี่ดูตรงเลือดนะครับก็มันจะเป็นเหมือนแบบจอยเกมใช่ไหมครับอ่าก็คือ Minecraft ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมีหัวใจเกมเมอร์เพิ่มขึ้นมานะซึ่งแบบก็จะเป็นหัวใจของแต่ละเกมนะครับผมอ่าแต่อย่างแรกเนี่ยมันจะยังไม่มีเลยนะครับก็คือแบบมีหัวใจธรรมดาดวงเดียวก่อนนะครับซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นด้านบนใช่ไหมครับคือมันจะมี quest ใช่ไหมก็คือแบบยิ่งถ้าเราทำ quest ไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้หัวใจใหม่เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้แล้วกันอย่างแรกขอลงก่อนฮะปึ๊บอ่านึกว่าจะตายซะแล้วฮะสำหรับ quest แรกเขาบอกเขาบอกแบบให้ขุดสิบบล็อกนะครับด้วยอา wooden pickaxe นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ตัดไม้ก่อนแล้วกันเป็นภารกิจที่แบบชิวๆนะฮะทำประจำครับผมในการใช้ pickaxe ไม้ขุดเนี่ยปึ๊บหาไปฮะเจ้านี้ขุดอะไรก็ได้ใช่ไหมเดี๋ยวเราขุดก่อนปึ๊บอ่านี่คุณผู้ชมมันมีแบบแถบขึ้นด้วยฮะหนึ่งบล็อกใช่ไหมอย่างเงี้ยเฮ้ยอันนี้ก็ได้นี่หว่าโอ้โหชิวเลยครับผมก็ขุดหญ้าไปเลยครับปึ๊บขุดหญ้าครบสิบนะครับผมเจ้านี้เฮ้ยเดี๋ยวนะปลดล็อกหัวใจ Fortnite อย่างนั้นเหรอฮะเฮ้ยเจ๋วว่ะซึ่งเราก็ได้ของมานะครับเป็นอ่า Fortnite pickaxe เหรอเฮ้ยคุณผู้ชมลองขุดดูดิโอ้โหคุณผู้ชมขุดโคตรเร็วครับนี่ถ้าเป็นหินนี่แบบเร็วมากเลยดิฟืบอะไรวะเนี่ยไหนลองขุดบ้านดูดิโอ้โหคุณผู้ชมถางบ้านเลยครับเฮ้ยของจริงเกินซึ่งที่ขุดนี้เนี่ยถ้าใครเคยเล่น Fortnite ก็จะแบบน่าจะรู้จักใช่ไหมครับโอ้โหเร็วจริงเร็วจริงอ่ะเดี๋ยวขุดของไปก่อนแล้วกันนะครับแต่ว่ารู้สึกขุดไปเยอะเกินไปฮะเรานี่คืออะไรอ่ะ emergency bottle เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้คุ้นๆนะครับคุณผู้ชมรู้ไหมมันมาจากเกมไหนผมนึกออกแล้วไอเกมที่มันเป็นตัวแบบแดงๆนะครับเป็นแบบมัดคอตนะครับผมบอกเลยครับทุกคนเนี่ยน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีนะครับอย่างแรกเลยขอขุดอาหารก่อนฟรึบขุดเร็วเกินไปเปล่าน้องฮะแล้วถ้าเป็น damage ล่ะครับไหนลองตบดูดิอ่า damage นี่แบบโอ้โหธรรมดามากเลยฮะเหมือนจะแบบแค่ขุดเร็วเฉยๆนะครับผมเฮ้ยแต่เท่เนี่ยได้ item จากเออเกมอื่นมาเล่นด้วยนะฮะเออว่าถ้าเรามี pickaxe ดีขนาดนี้เนี่ยเราไปฟาร์มของที่อื่นดีกว่าครับเอาล่ะผู้ชมเรามาถล่มพีระมิดกันดีกว่านะครับเจ้าวันนี้ขุดไปเลยครับจัดไปฮะเอาล่ะอ่าต้องค่อยๆลงนะครับเดี๋ยวตายครับผมเลือดเรามีแค่แบบรู้สึกจะแค่สองหัวใจเองนี่ใช่ไหมเดี๋ยวตายฮะแป๊บนึงนะฟืบลงมาประมาณนี้ละกันฮะเอาล่ะอย่างแรกเรามาปล้นของกันดีกว่า ที เอ็น ที ของเราเนี่ยครับผมจัดไปแล้วก็ไหนดูซิมีของอะไรหรือเปล่านะครับพวกใยเหรอมีเพชรปะอยากได้เพชรอะไม่มีเหล็กนะครับแต่ว่าไม่มีเพชรเหรอแย่เลยคุณผู้ชมเอาเป็นว่าขึ้นไปก่อนแล้วกันเนาะเอาล่ะขึ้นมาได้แล้วครับเจ้านี้โอ้โหทรายเพียบเลยปะเนี่ยทิ้งก่อนนะครับผมแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปเนี่ยผมว่าเราน่าจะกดปุ่มนี้ได้แล้วครับปุ่มของเกม Among Us นะครับผมอ่าไหนลองดูซิวางไปครับเฮ้ยเดี๋ยว Red Imposter เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมมีตัวอะไรไล่ฆ่าเราด้วยครับนี่มันไอ้นี่นี่หว่าไอตัว Among Us อะไม่นะเราจะสู้มันได้หรือเปล่าวะปะเนี่ย pickaxe ครับผมเจ้านี้ pickaxe Fortnite สู้กับ Among Us นะครับตบไปเฮ้ยไม่โดนมันเลยต่อยฮะเออต่อยได้อยู่ต่อยไปดิมาดิเฮ้ยช้ามาดิครับหุยมันถือมีดด้วยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวฆ่าได้แล้วเหรอได้มีดมานะครับผมมีดซัสเหรอโอ้โหดูเท่เหมือนกันนะฮะเจ้านี้ไหนลองถือดิดูดิเท่เหมือนกันนะฮะแต่ว่าเล็กๆนิดหน่อยซึ่ง damage เราก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าได้ไข่อะไรมาด้วยวะเนี่ย Professor Oak เหรอฮะแต่ตอนนี้หัวใจเรามีสามแล้วนะครับถือว่าเยี่ยมมาเลยครับผมเพราะว่าเรามาลองใช้ดาบดูดีกว่านะครับเจ้านี้ฟันเจ้าแก่ไปดิครับฟืบเอ้ยนะมันเจ็บหรือเปล่าเนี่ยอ๋อเหรอฟันไปเหมือนแก่ไม่เจ็บเลยครับเฮ้ยดาบซัสเหรอหรือมันต้องใช้กับอย่างอื่นวะอ่าลุงวิลเลเจอร์เจ็บปะลองตบดูครับปึ๊บอ่าลุงลุงไม่เจ็บนะฮะอะไรวะเนี่ยนึกว่าดาบจะโหดกว่านี้นะเฮ้ยใช่ปะเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมเหมือนดาบไม่มี damage เลยอะเอาเป็นว่านอนก่อนแล้วกันครับเห็นมันมืดแล้วอะได้ดาบซัสมานะครับเจ้าวันนี้ไหนดูซิอย่างต่อไปผมก็จะเป็นอ่ะ Professor Oak นะฮะอ่าเราเสกไว้ตรงนี้แล้วกัน let's go เอาล่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะหน้าตามันดูคุ้นๆนะคุณผู้ชม เหมือนเกมอะไรสักอย่างนี่แหละอืมซึ่งจาก quest ที่ผมเขาบอกว่าให้เอาไม้โอ๊กมาเนี่ยสิบหกอันนะครับผมเอามาให้อ่ะ professor นะฮะไม้โอ๊กเหรอเพราะฉะนั้นก็ทำขวานกันนะครับผมเอาล่ะมาขวานครับไม้โอ๊กก็ต้นนี้ต้นเดียวก็น่าจะพอแล้วนะแต่จริงผมก็ชอบนะเหมือนแบบเล่นทำ quest ไปเรื่อยๆเลยนะฮะไม้โอ๊กสิบหกอันใช่ไหมครับตอนนี้เราได้เท่าไหร่สิบแล้วฮะอีกต้นเดียวเอาตรงนี้เพิ่มด้วยแล้วกันนะครับเจ้าวันนี้อ่ะมีสิบเจ็ดแล้วคุณผู้ชมเขาบอกว่าให้เราคลิกขวาเหรอไหนดูซิปึ๊บอ๋อนี่ก็คือให้เรื่อยๆเลยนะครับใส่เข้าไปเอาล่ะใกล้จะครบแล้วครับเจ้านี้ไหนดูซิว่าได้อะไรนะครับอุ้ย Professor Oak เขาบอกว่าขอบคุณที่ช่วยเหลือนะครับผมอะไรเทรนเนอร์ด้วยฮะเอาล่ะโปเกมอน heart unlock นะครับผมหรือแบบเราก็ได้หัวใจโปเกมอนมานะครับปิกาจู unlock เหรอเดี๋ยวนะเฮ้ยหางปิกาจูฮะไหนเราคลิกขวาดิปึ๊บเฮ้ยโอ้โหคลิกขวาปุ๊บแบบฟ้าผ่าเลยฮะอะไรวะเนี่ยเป็นพลังที่โหดมากเลยนะครับอ่า Iron Golem เรามาลองกันหน่อยมาเพื่อน <laughs> ได้พลังปิกาจูมาแล้วฮะคลิกขวาไปโอ้โหเจ้าวันนี้โดนครับเฮ้ยเดี๋ยวทุบแม่มดอ๋อลุงมันโดนฟ้าผ่านี่หว่ากลายเป็นแม่มดนะฮะเฮ้ยสุดยอดเราได้พลังที่สุดยอดไปอยู่กับตัวแล้วสวัสดีครับเจ้าแก่เจ้าวันนี้โดนช็อตไปครับปึ๊บ เรียบร้อยครับผมเฮ้ยตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ไม่เอาฟ้าผ่าใช้ดาบซัดตบแล้วกันครับลงไปเพื่อนเออกลายเป็นแม่มดไปหมดเลยนะฮะเจ้านี้โอ้โหบ้านไหม้เลยว่ะไม่เอาดิเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันอะไรวะเนี่ยหมวกอ่ามาริโอเหรอเฮ้ยเดี๋ยวน่าสนใจครับไหนลองคลิกขวาดูซิปึ๊บเฮ้ยเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นน่ะเป็นหน้า parkour เหรอครับเฮ้ยอ๋อคือแบบมาริโอใช่ไหมมันกลายเป็น map parkour เหรอฮะเอาล่ะน่าสนใจเนี่ยมาไม่ได้เล่น parkour นานแล้วครับเจ้านี้ขึ้นมาตรงนี้นะครับโอ้ยได้มันพุ่งแรงอ่ะเฮ้ยตัวนี้ไม่เอาอะไรเนี่ยครับเฮ้ยไปไกลเลยตบไปครับตบไปครับดาบซัดถึงจะไม่แรงแต่ก็ก็น่าจะได้อยู่อ้าวเฮ้ยตายเหรอตายแล้ว warp เลยคุณผู้ชมอ๋อไอตัวนี้ใช่ไหมอ่ะแก้แค้นอีกรอบตายซะตายซะเอาล่ะเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหกว่าจะฆ่าได้โคตรนานเลยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยโดนยาพิษด้วยฮะจะตายปะเนี่ยโอ้โหรอโคตรนานเลยไม่เป็นไรเราน่าจะกระโดดได้อยู่ครับเจ้าวันนี้อ่าขึ้นมาตรงนี้นะครับฟึบขึ้นมาเอ้ยตรงนี้เป็นอ่าแท่งล็อตเหรอมันจะเล็กหน่อยนะครับต้องระวังเออได้อยู่แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ครับผมเอาล่ะค่อยๆกินไปหิวเลือดไปด้วยฮะขึ้นมาตรงบันไดเอ้ยมันมีเจ็บด้วยอะจังหวะมันเพิ่มอะฟืบขึ้นมาฮะไต่อ่าบันไดสีม่วงนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เฮ้ยไปยังไงวะเนี่ยอ๋อเด้งใช่ไหมเอาใหม่เอาใหม่ลงมาอย่างนี้เหรอฟืบเด้งขึ้นมานะครับเฮ้ยโอ้ยากว่ะเฮ้ยตายเลยเหรออ๋อแล้วมีหัวใจเดียวนี่ว่ะเอาใหม่ฮะเจ้าวันนี้ไม่ยอมแพ้ครับผมมาดิครับมาแล้วฮะพลังเทพเจ้า parkour นะครับผมอีกรอบนึงเฮ้ยหรือว่าตรงนี้มันโดดได้เลยวะหรือว่าแบบอย่างงี้วะฟืบเด้งขึ้นมาแบบนี้อ๋อโอเคได้ละได้ละแล้วก็มาตรงนี้เป็นกระจกนะครับเปิดไปเฮ้ยมาริโอ hard อย่างนั้นเหรอวิมาถึงก็ได้เลยครับตอนนี้เหมือนจะปลดล็อกแล้วนะครับผมนี่มาริโอ hard ครับก็กด shift บวกกระโดดเนี่ยก็จะกลายเป็น super jump เหรอฮะเฮ้ยไหนดูซิกด shift กระโดดปึ๊บเอ้ย super jump มาว่ะผู้ชมกลายเป็นมาริโอฮะโอ้โหแล้วแบบเหมือนจะไม่เจ็บหรือเปล่าวะเออว่ะเลือดมันไม่ลดนะครับอ๋อเวลาเรากระโดดเนี่ยเราจะได้นี้ด้วยนี่ resistance นะครับก็ไม่เจ็บครับผมแจ๋วเลยนี่เอาล่ะเจ้านี้นะครับก็ได้มาริโอ hard มาแล้วด้วยนะซึ่งเมื่อกี้มันบอกว่าอะไรอ่ะเพื่อที่จะเอาหัวใจ Minecraft เนี่ยก็ต้อง craft อ่าใน crafting table เหรอไหนขอดูซิมีอะไรให้ craft หรือเปล่าฮะฟืบเอ้ยเดี๋ยวหัวใจ Minecraft อ่ะคุณผู้ชมเฮ้ยซึ่งต้องใช้เป็นอ่ะใบไม้กับดินนะฮะเพราะฉะนั้นก็ วิธีได้ใบไม้ก็ต้องนี่เลยกรรไกรครับผมเอาล่ะโอ๊กใช่ไหมโอ๊กอ่าอยู่ไหนวะผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีหัวใจ Minecraft ด้วยเนี่ยได้เลยเด็ครับรู้สึกว่าใช้อ่ะอย่างละสามใช่ไหมโอ๊กโอ๊กเอ้ยอันนี้ก็โอ๊กเหมือนกันนี่หว่าตัดไปเลยครับฟรึบได้มาเท่าไหร่ฮะหกแล้วแล้วก็ดินครับผมซึ่งดินอ่ะยังไม่มีใช่ไหมเฮ้ยจริงแล้วมีที่ขุดด้วยว่ะทำไมไม่ใช้วะเอาล่ะเรามาลองดูดีกว่านะครับเจ้าวันนี้หัวใจ Minecraft ของเรานะครับครับมาดีครับผมไหนดูซิเป็นยังไงครับเฮ้ยอะไรอ่ะให้ตบอ่ะสิบ villager นะครับตัวแรกชื่อว่าสกาอ่ะลองตบดูปึ๊บต่อยไปฮะเฮ้ยบินหายไปไหนวะน่ะเฮ้ยสุดยอดไปเลยครับผมเอาล่ะต่อไปเออนาธานนะครับตบนาธานไปนาธานบินครับผม what the fuck เฮ้ยงงจริงอะไรวะเนี่ยอ่ะต่อไปครับผมเป็นอ่ะครีมนะครับผมแดนด้วยอ้าวเฮ้ยเมื่อกี้ผมตบอีกตัวหนึ่งทำไมมันแบบเอ้าทำไมตัวนี้ไม่บินอ่ะอ่าตรงนี้นะผมรีโอฮะรีโอจัดไปบ๊อบด้วยฮะอ่ะไปทั้งคู่เลยนะครับผมบินไปอ๋อเหลือตัวไหนวะเนี่ยต้องเป็นตัวที่มันมีชื่อนะครับเฮ้ยนั่นไงด้านบนสวัสดีเจ๊กเจ้านี้ก็ต่อยเจ๊กไปดิครับเออเฮ้ยเดี๋ยวมันต่อยซ้ำได้ปะได้นะแต่มันไปไหนแล้วเนี่ยต่อยตัวนี้ได้ปะไม่ได้ครับผมต้องมีชื่อใช่ไหมก็ต้องเป็นไอ้ครีมนั่นแหละไอ้ครีมยังเหลืออยู่ฮะว่าแต่ทำไมตัวนี้ไม่บินไปวะไม่รู้ฮะแต่ว่ามาสุดท้ายเราให้นายนะเพื่อนเรียบร้อยอะไรอะแพ็กแมนเหรอฮะน่าสนใจนะแต่วันนี้ก็คลิกขวาไปเลยครับอ๋อเป็นแบบเขาวงกตแพ็กแมนคุณผู้ชมเฮ้ยแจ๋วว่ะแล้วเราจะไปตรงไหนดีวะเนี่ยฟื้อฟื้ออ่าเป็นแพ็กแมนนะครับเจ้าวันนี้หาทางไปครับผมอ่าไม่ใช่นะทางไหนดีอะทางไหนดีอะมาทางนี้ครับผมใช่หรือเปล่าไม่ใช่อีกแล้วบ้านะเราจะหลงอยู่ในนี้เหรอเราต้องไม่หลงดิเฮ้ยเจอกล่องครับแพ็กแมน heart นะครับผมเจ้าวันนี้อ่าได้มาแล้วปลดล็อกแพ็กแมน heart นะครับก็อะไรอะกด shift แล้วแบบทำอะไรเกี่ยวเลือดสักอย่างนี่แหละอ่าเดี๋ยวขอลองเฮ้ยเดี๋ยวไอคนนี้คืออะไรเนี่ย Piggy Butcher เหรอเอาเนื้อหมูมาแลกนะครับเป็นอ่า Roblox heart เหรอเฮ้ยมี Roblox ด้วยเอาเป็นว่าอย่างแรกเนี่ยขอทดสอบพลังก่อนนะครับผมอ่ากด shift เหรอฮะฟึบอ๋อนี่ไงกด shift ปุ๊บแบบตัวที่อยู่ใกล้ก็จะเจ็บนะครับผมพลังโหดเหมือนกันนะเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยเราปลดล็อกมาอ่ามี Fortnite ใช่ไหม Among Us นะครับผมโปเกมอนมาริโอนะครับ Minecraft แล้วก็อันนี้เนี่ยมันเป็นรูปเงินเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะ Rocket Launcher เหรอฮะไหนดูดิฟึบคลิกขวาไปโอ้โหระเบิดเลย What the fuck ได้ Rocket Launcher มาด้วยนะฮะเฮ้ยหรือว่ามันมาจาก จี ที เอ วะไอ้เนี่ยเนี่ยอ๋อนี่ไงปลดล็อกหัวใจ จี ที เอ นะครับอ๋อแล้วเราก็ได้ Rocket Launcher มาเฮ้ยแจ๋วอะได้ จี ที เอ มาด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเผลอฆ่าลุงนี่แย่เลยฮะลุงอย่าเพิ่งตายนะเราต้องทำ quest ให้ลุงก่อนนี่หว่าลืมเนื้อหมูนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปล่าหมูครับผมมาเด้มาเด้มี Rocket Launcher แล้วผมไม่กลัวอะไรแล้วฮะน้องหมูอยู่ไหนแต่วันนี้ต้องตามหานี่ไงโอ้โหไม่ต้องตามหาไหนไกลเลยครับพลังแห่ง จี ที เอ ครับผมระเบิดไปดิครับนี่เรียบร้อยครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเนื้อหมูมัน drop ปะเนี่ยไม่ drop บอใช้ดาบตบแล้วกันเออไม่ดิขวานดีกว่าฮะผมว่าขวานแรงสุดแล้วเจ้าวันนี้ตบไปครับผมเราต้องการเนื้อหมูนี่อ่าสิบหกเลยนะฮะก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ Rocket Launcher มันเหมือนแบบฆ่าไปเลยอ่ะไม่ได้ของฮะสวัสดีครับเจ้าหมูขอสับหน่อยนะครับผมเอาล่ะตอนนี้เจอหมูเพิ่มแล้วครับตอนนี้เราได้มาสิบเอ็ดแล้วผมใกล้แล้วกันแล้วขอหน่อยละกันนะหมูนี่มันหายากเหมือนกันเนี่ยเฮ้ยจ้าเรียบร้อยสิบเก้าแล้วครับผมกลับกันดีกว่าเออว่ะไหนๆเนี่ยถ้าไปตอนคืนใช่ไหมเราลองใช้อาวุธแบบสู้กับไอ้พวก monster ดูดีกว่านะครับนี่ปิกาจูใช่ไหม Rocket Launcher นะครับไหนๆก็ได้แบบอาวุธสุดยอดมาแล้วอะต้องลองใช้หน่อยไหนลองยิงมาดิยิงไปครับโอ้โหระเบิดครับผมโคตรแรงคุณผู้ชมอ่ะดูนะฟืบแล้วมันแบบคลิกขวาได้รัวๆเลยนะครับถล่มภูเขาได้เลยเนี่ยโหดเกินไปหรือเปล่าระเบิดไปเลยครับฝูงวัวโอ้โห โคตรโหดครับ rocket launcher เฮ้ยว่ายังไงแมงมุมเหรอตอนนี้แบบไร้เทียมทานครับว่าไงลุง villager ระเบิดครับผมคือตอนนี้ monster อะไรมาไม่กลัวนะฮะไงเจอ monster แล้วครับจากวันนี้ก็ฟ้าผ่าไปดิครับผมพลังปิกาจูนะฮะไฟฟ้าล้านโวลต์จัดไปเฮ้ยได้ได้ใจเย็น rocket launcher ละกันเออเพราะว่าอันนี้แหละตึงสุดแล้วครับดูดิถล่มได้หมดอะฮะโหดจริงโหดจริงวันนี้ซอมบี้ระเบิดไปครับเอาไม่โดนระเบิดไปนี่ rocket launcher ฮะนี่มันโหดจริงว่ะผมโคตรชอบเลยเนี่ยแรงมากครับเฮ้ยเดี๋ยวนะ pig zombie โอ้โหมันโดนฟ้าผ่าแบบกลายเป็น pig zombie เลยนะฮะเอาล่ะเจ้าวันนี้รู้สึกแบบสู้พอใจแล้วฮะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือตัวนี้นี่หว่าขอลองพลังหน่อยว่าของจริงหรือเปล่าแต่ว่าตัวนี้ตายก่อนนะครับไหนดูสิระเบิดไปครับผมโอ้โหหนึ่งทีแบบร้าวนะฮะสองทีครับผมสามทีเอ้ยกว่าจะตายนะฮะอะไรเนี่ยตัวนี้เอ้าตายเองด้วยอะไรวะเนี่ยนอนดีกว่าต้องนอนผมต้องนอนมันขึ้นว่าผมตายเพราะ spider อะผมยังชอบเลยเอาล่ะเรามีของมาแลกแล้วลุงแลกเป็นหัวใจ Roblox นะครับกดมาดีครับเจ้าวันนี้อ่ะเฮ้ยลุงตายเลยเหรอปลดล็อกหัวใจ Roblox แล้วครับเจ้าวันนี้ซึ่งเราได้อะไรมาเนี่ย strength เหรอโห strength สองครับคุณผู้ชมโหดอยู่แล้วนะแต่ว่าตอนนี้โหดกว่าเดิมอ่ะเอาล่ะ skeleton นะครับเดี๋ยวลองบัตรเดียวก่อนปุ๊บต่อยไปครับผมไม่มีอะไรฮะดาบแล้วฮะอุ้ยตายเลยครับผมค่อนข้างโหดแหละแล้วก็เหมือนเราจะได้นี่มาเฮ้ยนี่มันไข่ spawning นี่หว่าฮักกี้วุกกี้นะครับเฮ้ยตัวนี้มันเป็นแบบน่าจะบอสเลยปะเนี่ยเอาเป็นว่าตอนนี้ของที่เราจะสู้ก็แบบน่าจะพร้อมแล้วแหละนี่ปิกาจูนะครับผม rocket launcher ดาบก็มีนะฮะแอปเปิลทองเออว่ะกินไว้ก่อนดีกว่าเพิ่มเพิ่มอ่าพลังซะหน่อยนะฮะเอาล่ะฮักกี้วุกกี้เหรอก็มาดิครับโอ้ตัวยังใหญ่ครับเนี่ยเฮ้ยมันตัวใหญ่ไปเปล่าสู้ไงดีเนี่ยเขาบอกให้ kill the boss นะครับมาดิตบไปครับเฮ้ยช้าเฮ้ยตบเข้าอยู่ตบเข้าอยู่อ่าแล้วถ้าเป็นแบบ rocket launcher แหละครับยิงเข้าหรือเปล่าเฮ้ยช้าเฮ้ยคุณผู้ชมโคตรแรงครับตายซะเอ้ยเรียบร้อยมันตายแล้วครับผมซึ่งมัน drop อะไรหรือเปล่าวะเนี่ยเอาล่ะค่าเสร็จนะก็คือแบบปลดล็อกอ่าหัวใจสุดท้ายนะครับอ๋อคือแบบนี่เห็นปะตอนนี้จอยเกมเนี่ยมันครบแล้วนะครับอ่าก็คือแบบเราสะสมมาหัวใจของแต่ละเกมเนี่ยครบแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ก็คือแบบพลังเราโหดมากครับดูดิ strength สองนะฮะมี rocket launcher มีอะไรแบบเพียบอะไหนๆเราก็เคลียร์เสร็จแล้วเนี่ยเรามาลองสู้กับบอสดูดีกว่านะครับผมซึ่งอย่างแรกเลยผมอยากลองกับเป็นอ่า Wither ฮะอยากรู้ Wither จะแบบโหดแค่ไหนนะครับเจ้าวันนี้ไหนโดน rocket launcher ไปดิเอ้าตายฮะอะไรวะเนี่ย rocket launcher ยิงเข้าไปโดนปะวะยิงเข้าไปครับต้องโดนดิต้องโดนดิไม่จะบอกนะมันทำอะไร Wither ไม่ได้อะ double jump ขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ยิงไปเออเฮ้ยคุณผู้ชมเหมือนมันไม่เจ็บเลยอะไปไปได้ยังไงวะเนี่ยเออว่ะไม่เจ็บจริงด้วยฮะกระโดดขึ้นมาตบแล้วกันเออโอ้โหดาบนี้ก็ไม่แรงฮะอ่ะพอก่อนพอก่อน <laughs> มันใช้กับบอสไม่ได้ผลเหรอแต่ว่ามันโหดมากเลยนะพลังระเบิดเนี่ยอุ้ยน่าเสียดายว่ะแล้วถ้าเป็นมังกรแหละครับขอลองยิงมังกรดูหน่อยเถอะคุณผู้ชมผมอยากรู้อ่ะมันจะเจ็บหรือเปล่าฮะไหนว่ามังกรขอลองหน่อยเพื่อนยิงไปฟืบ rocket launcher ของเรานะฮะเฮ้ยเดี๋ยวไม่เจ็บเลยเหรอเฮ้ยคุณผู้ชมดูดิมันไม่เป็นไรเลยฮะ what the fuck เอาล่ะยิงเลยนะครับปึ๊บระเบิดไปเฮ้ยก็เหมือนจะเจ็บอยู่นะคุณผู้ชมมันระเบิดอะแต่ว่าโอ้โหไม่ได้เจ็บอะไรขนาดนั้นเลยฮะกลับไปดีกว่าคุณผู้ชมคิวฮะเอาละครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้ละกันนะครับก็จะมีแบบหัวใจในแต่ละเกมเพิ่มขึ้นมานะซึ่งแบบรู้สึกจะมีอ่าเก้าหัวใจนะครับผมอ่าใช่วะเออใช่แหละนะครับนี่อันนี้เป็นหัวใจธรรมดาไงแล้วก็เพิ่มอีกเก้าอันนะครับโอเคผมก็ได้ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเล่น Data Pack นี้เนี่ยลิงก์โหลดเนี่ยอยู่ใต้คลิปเลยสามารถกดไปโหลดได้เลยครับผมโอเคผมสำหรับคลิปนี้คงไม่เท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ